สวัสดีค่ะ Rolex ถูกสั่งปรับเป็นเงินถึง เก้าสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโร หรือ สามพัน กว่าล้านบาท เขาไปทำอะไรอะถึงถูกสั่งปรับขนาดนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสนะคะ สำหรับ Rolex เนี่ยนะคะ ใครที่คุ้นเคยกันเนาะ ก็คือเวลาจะซื้ออะต้องไปซื้อกับ AD หรือ Authorized Dealer ส่วนเว็บไซต์ของ Rolex เนี่ยเขาดีมากเลยก็คือสามารถเข้าไปดูนาฬิกาแต่ละรุ่น แล้วก็สามารถลองเลือก Customize ได้หมดเลยว่าจะเอาหน้าปัดแบบนี้สายรุ่นนี้ไซส์นี้ หน้าปัดสีนี้เป็นตัวเลขโรมันหรือว่าเป็นขีดเฉยๆทำได้หมดเลยแต่ซื้อออนไลน์ไม่ได้ แล้วเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นย้อนไปถึงปี สองพันสิบสาม นะคะ เมื่อมี Authorized Dealer เจ้าหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสนะคะ คือ Pincart and Fils นะคะ อยู่ๆ เขาก็ถูกถอดจากการเป็น Authorized Dealer โดยไม่ได้เหตุผลจาก Rolex นะคะ ซึ่งเขามานั่งดู เราก็ไม่เคยทำอะไรผิด แต่สิ่งที่เขาทำก่อนจะถูกปลดไม่นานก็คือ การไปโน้มน้าวให้ Rolex นะคะ อนุญาตให้เขาสามารถขายออนไลน์ได้ ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ถูกปลดเลย เขาก็เลยคิดว่า Rolex ไม่ชอบใจที่เขาไปพูดเรื่องขายออนไลน์ แล้วก็เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูเลยไม่ให้ AD เจ้าอื่นคิดอยากจะขายออนไลน์อีก เขาก็เลยไปปรึกษาเรื่องนี้นะคะกับสมาคมอัญมณีและนาฬิกาของประเทศฝรั่งเศสนะคะ พอปี สองพันสิบเจ็ด ทางสมาคมอัญมณีและนาฬิกา และ Pincart and Fils นะคะ ก็ยื่นฟ้อง Rolex ค่ะ ยื่นกับหน่วยงานการแข่งขันของประเทศฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวใส่ชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสให้ตรงนี้นะ แล้วพอปี สองพันสิบเก้า หน่วยงานนี้นะคะ ก็ส่งคนไปเข้าตรวจค้นออฟฟิศของ Rolex ค่ะ การพิจารณาคดีนะคะ ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ และเราคิดว่าเขาก็คงแบบลังเลว่า เอ๊ะ มันจะเอาผิดดีหรือไม่ผิดดี จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ปลายปีก็ตัดสินออกมานะคะ ว่าผิด เขายื่นไปสองข้อหานะคะ ผิดหนึ่งข้อหา ก็คือข้อหาที่ไม่ให้เขาขายออนไลน์นะคะ โดยเขาบอกว่าการขาย Luxury Product อ่ะ ก็มีออนไลน์มาตั้งนานนะคะ ประมาณถึง สิบห้า ปีแล้ว แต่ Rolex อ่ะกลับมาห้ามคนที่เป็น dealer ของเขาไม่ให้ขายออนไลน์นะคะ เป็นการจำกัดช่องทางการแข่งขัน Rolex ก็บอกว่าไม่ ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้น เรามีเหตุผลของเรา สาม ข้อเลยนะ ว่าทำไมถึงไม่ให้ ข้อแรกก็คือเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของแบรนด์ ข้อสองอะถ้าขายออนไลน์อะมันก็จะดูแลควบคุมนาฬิกาแท้นาฬิกาปลอมยาก ส่วนข้อสามอะป้องกัน parallel trade นะคะ ก็คือป้องกันไม่ให้คนซื้อนาฬิกา Rolex ที่ขายถูกกว่าในประเทศนี้ไปขายแพงกว่าในอีกประเทศหนึ่งนะคะ ศาลก็ฟังซึ่งศาลอะไม่ใช่ศาลหน่วยงานการแข่งขันนะก็ฟังนะคะ แล้วหน่วยงานแข่งขันนะไม่ได้แย้งสามข้อนี้นะคะ แต่เขาบอกว่า เออ แต่ว่าคนน่ะที่ฐานะใกล้เคียงกับ Rolex Position คล้ายกันในตลาดเนี่ย เขาก็มีการขายออนไลน์ได้นะ พวกนั้นนะเขาก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยป้องกันความเสี่ยงทั้ง สาม ข้อที่เธอกล่าวมา แต่เหตุผลสำคัญที่เราคิดว่าคดีนี้ยืดเยื้อ และทำให้ เขาต้องรอถึงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ถึงประกาศออกมา เพราะว่าปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือ Rolex จะ ออกโปรแกรม Rolex Certified Pre-Owned นะคะ คือให้ Authorized Dealer นะคะ สามารถมีการซื้อขายนาฬิกา Rolex มือสองได้ออนไลน์ โดยนาฬิกาที่เขา จัดว่าเป็นมือสองเนี่ยต้องมีอายุอย่างน้อย สาม ปี แล้วมันดียังไงก็คือ Rolex เขารับประกันความเป็นของแท้ของ Rolex ด้วยตัวเขาเองเลย แถมยังให้ประกันทั่วโลกเป็นเวลา สอง ปีนับจากวันที่มีการซื้อเจ้านาฬิกามือสองพวกนี้จาก AD ค่ะ โดย AD ในประเทศฝรั่งเศสอ่ะก็เป็นหนึ่งใน AD ที่ได้มีการเข้าร่วมโปรแกรมซื้อขายออนไลน์นี้ ซึ่งทางหน่วยงานการแข่งขันของประเทศฝรั่งเศสอ่ะก็พูดถึงเรื่องนี้ในคำตัดสินเขาด้วย เขาบอกว่าถ้าคุณห่วง สาม ข้อนั้นจริงอ่ะ เรื่องภาพลักษณ์ของแบรนด์ เรื่องการของปลอม แล้วก็ซื้อนาฬิกาถูกไปขายในประเทศที่แพงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณมีให้ทำโปรแกรมซื้อขายนาฬิกามือสองออนไลน์ได้ล่ะ เพราะฉะนั้นฉันสั่งปรับเธอนะ เก้าสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโร หรือ สามพัน กว่าล้านบาท ส่วนข้อหาที่สองนะคะ มีการบอกว่า Rolex มีการกำหนดราคาที่ต้องขายปลีกมา แต่ข้อนี้เขาไม่เจอหลักฐานที่เพียงพอก็ตกไป โดยนอกจากการที่สั่งปรับเป็นเงินสูงขนาดนั้นแล้วนะคะ เขายังบอกให้ Rolex อ่ะต้องนำคำตัดสินนี้ส่งให้ AD ทุกคน แล้วก็เอาคำตัดสินนี้นะคะ ลงหน้าเว็บไซต์ Rolex เป็นเวลา เจ็ด วันภายใน สอง เดือนตั้งแต่คำตัดสินนี้ออกมา และนำเรื่องนี้นะคะไปตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ Le Figaro นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์เก่าแก่ของประเทศฝรั่งเศส และตีพิมพ์ในนิตยสาร Montres นะคะ ซึ่งเป็นนิตยสารนาฬิกาชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ใครชอบฟังข่าว Luxury นะคะ แต่ยังไม่ได้ฟังอัปเดตว่าที่มีผู้บริโภคสองคนยื่นฟ้อง Hermes ในอเมริกานะคะ ศาลในอเมริกาคิดยังไงคลิกตรงนี้ได้เลยนะ และใครอยากฟังอะไรดีๆอีกเกี่ยวกับ Luxury ฝากกด subscribe Ivory and Walnut ค่ะ บ๊ายบายค่ะ